ครับ ช่องนาคามรกตครับ ตอนนี้ จะพามาเที่ยวใต้เขื่อนลำปาวครับ ถนนหนทาง ใต้เขื่อนลำปาว อันนี้ คือเทปที่สองนะครับด้วยนะครับ เทปที่สอง เขื่อนลำปาวครับ อยู่ใต้เขื่อนครับ รถ พักผ่อนหย่อนใจ เล่นน้ำเล่นท่ากันครับ เย็นครับ ครับโอ้ยผู้สาวหลายผู้สาวหลายครับ คนหนุ่มก็หลาย เล่นได้ทั้ง เด็กน้อยฮอดผู้เฒ่าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่องนาคามรกตครับ นี่หมอนั่งกินอาหารพร้อมครับ ที่นั่งกินอาหารด้วยนะครับ ห่วงยางมีห่วงยางให้เช่าพร้อมครับ เล่นน้ำสบายสบาย ครับ ม่วนครับม่วนม่วนม่วน ครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับเด้อ วันอาทิตย์ที่31อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่องนาคามรกต โอ้แดดแห้งครับ ผู้สาวมาเล่นน้ำ ช่องนาคามรกตครับรถมาหลายครับจอดหลายรถ เนี่ย ขายอาหารบางกระเทียมพร้อมครับ ครบ ทุกอย่าง ไปนั่งกินอยู่ข้างล่างนะครับมีร้านอาหารเพิ่นมาสั่งข้างบน เพิ่นส่งลงไปส่งข้างล่างครับ รถจอดครับรถจอดเต็มเลยครับนะ วันนี้วันอาทิตย์ สองฝั่งเลยครับ อยู่ใต้ เขื่อนครับ ครับถามนะครับ อันนี้อยู่เฮาอยู่ใต้เขื่อนเนาะ
ใช่ครับ
แม่นใต้เขื่อนลำปาวเด้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ ใต้เขื่อนลำปาวใต้เขื่อนลำปาวเด้อครับนี่ มีอาหารการกินครบ นั่งกินสบายสบาย อันนี้เฮาอยู่เขตสหสขันธ์เนาะแม่นบ่ สหสขันธ์เนาะ ครับรถจอดเต็มเลยครับ ทุกวันอาทิตย์คนหลายครับ มีสาสานครับ มีต้นไม้ต้นไหล ครับวิวงามครับ มีฮ่มรถจอดฮ่มครับหลายครับ คนมาเที่ยวชมหลาย ร้านขาย ข้าวขายหยังเล่นน้ำแล้ว กินข้าวแล้ว เพิ่นก็มีเสื้อผ้าขายให้เปลี่ยนครับ ร้านขายเสื้อผ้าอยู่ข้างบน ตัวละ50 60มีครบทุกอย่าง ห้องน้ำเพิ่นก็มีครับห้องน้ำเพิ่นก็มีให้ใช้บริการ คนละ5 บาท5 บาท ครับเพิ่นบริการดีครับ บริการดีทุกร้าน ครับรถจอดหลายครับจอดหลายครับ ครับครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเนาะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเก็บคลิป จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเนาะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่องนาคามรกต ครับ สวัสดีครับ